พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดยโสธรกันแน่ค่ะ โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะ เพิ่นได้มีการเชิญถุงยังชีพพระราชทาน มอบซ่อยเหลือให้กับครอบครัวผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ที่อำเภอกุดชุมค่ะ นายชันชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดยโสธร ได้เชิญถุงยังชีพพระราชทาน ไปมอบให้กับนายฉลวย สุวรรณเพชร และครอบครัวค่ะ ที่เพิ่นอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 27 หมู่ที่ 8 บ้านหนองผือน้อย ตำบลนาโสนะคะ อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ที่เป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการที่บ้านถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง ในช่วงของเที่ยงครึ่งนะคะ ของวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนี้ และก็สร้างขวัญกำลังใจให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตในเทื่อนี้ไปได้ โดยมีนางนันทพร สอนศรีวิชัย นายกเหล่ากาชาด และประธานแม่บ้านมหาดไทย มีพันเอกธนาทิพย์ เรียงอิสราง รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีเทื่อนี้ค่ะ โดยตั้งแต่เกิดเหตุทุกฝ่ายได้มีการร่วมมือกันเข้าซ่อยเหลืออย่างต่อเนื่อง บ่ว่าสิเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน พี่น้องประชาชน รวมถึงคณะสงฆ์ เพิ่นก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง ผ้าห่ม เครื่องนอน ของใช้ที่จำเป็นต่างๆ มามอบให้ และกระทั่งสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธร ก็ได้มอบเงินซ่อยเหลือเพิ่มเติมอีกจำนวน 9,000 บาท พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค ผ้าห่มกันหนาว โดยขณะที่ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัดยโสธรเองค่ะ เพิ่นก็ได้มอบเงินซ่อยเหลือเพิ่มเติมอีกจำนวน 3,000 บาทนำกันค่ะ